สวัสดีครับ ผมวิลลี่ วันนี้เราพามาชมงานติดตั้งในรถ Honda Civic FD คันนี้นะฮะ กับจอสุดยอดนิยมฮะ สิบ นิ้ว Android ตัวนี้นะฮะ หลายท่านเคยถามนะว่าจอใหญ่ยักษ์ขนาดนี้บังแอร์หรือเปล่า เนี่ยฮะ ไม่บังแอร์เลยฮะ งานเข้ารูปสวยงามนะ พร้อมหน้ากาก และแอร์ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะฮะ ระบบ Android นี้เดี๋ยวลองทดสอบเรื่องของภาพก่อนเลยครับ เล่นไฟเพลงไฟหนังได้นะฮะ ผ่าน เอ็ม เอ็กซ์ Player นะครับ
Doing just fine before I met you. I drink
ภาพคมชัดเลยครับ เป็นระดับ เอช ดี ฮะ
I'm okay.
ท่านสามารถโหลด external hard disk ขนาด สอง เทราไบต์มาดูผ่านจอตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วจอใหญ่ สิบ นิ้วเต็มตาเลยครับตัวนี้ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการฟังเพลงแบบออนไลน์ฮะ เราไปยัง JOOX Music ครับ เข้าไปยัง JOOX นะฮะ JOOX Music ครับ ฟังได้เป็นแบบออนไลน์นะ ฟังได้ทุกที่ทุกเวลานะฮะ ไม่มีเวลาไลฟ์ไม่มีเวลาโหลดนี่ฟัง JOOX สบายใจครับ ที่สำคัญส่งสัญญาณเป็นแบบ เอช ดี ฮะ เสียงดีมากครับ เนี่ยฮะ JOOX Music ระหว่างที่ท่านฟัง JOOX ยังเล่นแผนที่นำทาง จี พี เอส ได้ด้วยครับ เราใช้งาน Google Map ได้ด้วยนะฮะ ไปยัง Google Map ฮะ ไปไหนไม่มีหลงฮะตัวนี้ แล้วยังมี YouTube ฮะ ที่ยอดนิยมเลยฮะ เข้าไป YouTube ได้ด้วยฮะ เล่น YouTube นะฮะ ไป YouTube ฮะ เลือกชมรายการโปรดปรานของท่านได้เลยนะฮะ
ทั้งสองเผ่าพันธุ์เผชิญหน้า ปฏิบัติการมันจบแล้ว มันไม่ได้แปลว่าเราต้องยอมแพ้นี่นะ
ใหญ่จริงๆฮะ
และผู้อยู่รอดจะมีเพียงหนึ่ง
สิบ นิ้ว Android ตัวนี้นะ ในรถ Honda Civic FD นะฮะ เนี่ยอารมณ์เหมือนอยู่ในโรงหนังเลยฮะ
โอ้ พระเจ้า
แล้วคันนี้เรามีติดตั้งกล้องมองหลังด้วยครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บ ตัดเป็นออโต้เข้ากล้องหลังเลยนะฮะ มีเส้นบอกระยะถอยหลัง ภาพชัดมากนะฮะ ขับขี่ปลอดภัยครับ ลงตัวครับ ในรถ Civic FD คันนี้นะฮะ กับจอ สิบ นิ้ว Android นะฮะ ท่านที่สนใจนะ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ